สวัสดีครับ กฤษณะชัยวรมกูลจากแฟนเพจ Tarot Oh Yes นะครับ วันนี้ผม มีทริกเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการ ดูไพ่ การทำนายอนาคตนะครับว่า เรา ควรจะสังเกตจับจุดตรงไหนบ้างเพื่อความเพื่อการทำนายที่แม่นยำและชัดเจนถูกต้อง ในทุกๆครั้งเลยนะครับ คืออันเนี้ย จะบอกว่าใครที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะครับ ผมว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่า เรื่องที่จะบอกต่อไปเนี้ยมัน ผมว่ามันสำคัญนะ บางทีเราเจอในกรณีเนี้ย เราจะงงๆว่าเราจะทายเป็นยังไงต่อ แต่ถ้าเรา จำคลิปนี้ไว้แล้วฝึกฝนให้ดีๆเนี่ย เราจะผ่านพ้นความสับสนระหว่างหน้างานได้ทุกๆครั้งเลยนะครับ โอเคมาดูกันเลยนะครับ คือ ตัวอย่างนี้นะครับ มีน้องคนหนึ่งเขามาปรึกษาผมว่าเนี่ย ภายในปีนี้นะครับ ปีสองห้าหกสี่เนี่ย เขาต้องการที่อยากจะกลับบ้านนะครับ คืออยาก คือต้องการลาออกจากงานประจำแล้วไปทำงานที่บ้านนะครับ คือทำอะไรก็ได้ที่ได้เงินเงี้ย เขา เขาเริ่มเบื่อ เริ่ม เริ่มเบื่องานในกรุงเทพแล้วนะ เริ่มเป็น เริ่มเบื่อพนักงานออฟฟิศแล้วประมาณนี้นะครับ ทีนี้ เขามาถามผมช่วงตอนต้นปีนะครับ ประมาณ เดือน กุมภามีนานะ ประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้ ผมก็เลยตั้งคำถามว่า จากสิ่งที่น้องคนนี้มาปรึกษาเนี่ย ความตั้งใจที่เขาต้องการที่อยากจะกลับบ้านจริงๆเนี่ยแล้วลาออกไปเนี่ย ผลลัพธ์จะลงเอยยังไงนะครับ กับความตั้งใจนี้ ผมหยิบมาสองใบนะครับ วันนั้นได้ใช้ไพ่ชุดนี้นะ ชุด After Tarot นะครับเนี่ยครับ ได้ใบนี้ขึ้นมา อ่าเป็นรูปคนที่กำลังนั่งเซ็งๆอยู่เนาะ ดูมีความเซ็งหน่อยๆ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับ เป็นรูปนี้ เป็นรูปที่มันแบบ กำลังสับสนวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ย ยังยึดติดอยู่กับอะไรบางอย่างอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทายไปว่า คิดว่ายัง ยังอยู่นะ ยังไม่ได้ไปไหนนะ คือยังอยู่อ่ะ น้องเขาหน้าเสียเลยนะ เขารู้สึกเขาตั้งใจมากๆเลยว่าเขาต้องการที่อยากจะกลับบ้านจริงๆ ผมก็เลยทาย ผมก็เลยตั้งคำถามอีกว่า แล้วเธอต้องทำยังไงบ้างเพื่อที่จะทำให้ อ่า ได้กลับบ้าน ได้ไปทำ ได้ไปทำงานที่บ้านนะครับ เธอควรทำยังไง ได้ใบนี้ขึ้นมานะครับ โอเค เห็นไหมครับ เป็นรูปคนที่กำลัง เล็งธนูอย่างมีเป้าหมายชัดเจน แล้วก็ ดูจากหน้าตาเนี่ย หน้าตาคนในภาพรู้สึกว่ามีความเคร่งเครียดอยู่ แต่ก็ ทำ ทั้งทั้งที่รู้สึกว่าเครียดนะ ก็เลยบอกวิธีการว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราควรจะต้องใช้ความพยายามให้มากกว่านี้ คือวันที่มาหา วันเนี้ยที่มาปรึกษาปรึกษาพี่เนี่ย คิดว่าความพยายามคงไม่มากพอ ความตั้งใจอะไรอย่างเงี้ย ถ้าตั้งใจดีอย่างเงี้ยนะ คิดว่าจะกลับบ้านได้ แน่นอน ผมก็เลยเปิดไพ่ต่อไปว่า ถ้าเธอทำตามคำแนะนำนี้ได้นะ ผลลัพธ์จะลงเอยยังไงในความคาดหวังที่ต้องการกลับไปทำงานที่บ้าน หยิบมาสามใบนะครับ ได้ใบนี้ขึ้นมาใบแรก ใบนี้ โอ้ ดูแล้วเนี่ย ผมมองไปที่ปลานะ ปลามันหลุดหลุดพ้นจากแก้วน้ำนะ ก็เลยบอกว่า เอ้ย มีโอกาสสูงนะเนี่ยที่จะได้กลับบ้านนะเนี่ย ถ้าทำตามเนี่ย อีกใบหนึ่งนะครับ ได้เป็นใบนี้ขึ้นมา เป็นการ ล่องเรือข้ามฝั่งไป อย่างปลอดภัยนะครับ สุดท้าย โอ้โห ใบนี้ขึ้นมาดีมากเลยนะ ได้เป็นใบนี้ขึ้นมานะ อ่า เป็นครอบครัวสุขสันต์นะครับ อยู่กับครอบครัวมีความสุข เธอรู้สึกมีความสุขมากๆเลยนะครับ ที่ใบใบนี้ออกมา รู้สึก มีความหวังขึ้นมา แล้วเธอสัญญาว่า เดี๋ยวเธอจะหาทางพยายามให้ได้ในการที่จะกลับบ้านให้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนก็แล้วแต่ แล้วประมาณเดือนที่ผ่านมานะครับ เธอก็มาเฉลยว่า ณ ตอนนี้เธอ กลับมาทำงานที่บ้านต่างจังหวัด เรียบร้อยแล้วนั่นเอง เยี่ยมมากๆเลย นะครับ เธอมาเฉลยให้ฟังว่า เธอพยายามตามที่ผมบอกเลยนะ คือโชคดีอย่างหนึ่งคือที่ทำงานของเธอเนี่ย มีนโยบาย ให้พนักงานทำงานที่บ้านในช่วงนี้เนาะ ช่วงโควิดเนาะ เธอก็เลย ไปขอผู้บริหารเลย คือมัน ณ ณ วันที่เธอไปขอเนี่ย เธอยังไม่ได้ลาออกนะ เพราะว่ายัง ยังไม่ ยังไม่เห็นหนทางทำมาหากินที่บ้านนะ ว่าจะทำอะไร ยัง ยังหาไม่เจอ แต่เธอหาทางเจออย่างหนึ่งคือ เธอไปขอผู้บริหารเลยว่า ขอไปทำงานที่บ้านต่างจังหวัด ผู้บริหารเธอก็ ใจดีนะครับ ให้เธอกลับบ้านจริงๆด้วยนะ กลับต่างจังหวัดเลย แล้วเธอก็ขนคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊กไป คือส่วนใหญ่พนักงานที่ ที่ทำงานเธอเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กรุงเทพใช่ไหมล่ะ อยู่กรุงเทพก็จะอยู่ตามคอนโดบ้าง อยู่ตามบ้านของตัวเองในกรุงเทพบ้าง แต่เธอ เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ เธอก็เลยตัดสินใจคืนห้องอพาร์ตเมนต์ไป แล้ว กลับต่างจังหวัด ไปใช้อินเทอร์เน็ตที่บ้าน แล้วก็ทำงานได้อย่างปกติเรียบร้อยปกติไม่มีอะไรบกพร่องเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เธอก็เลยมาขอบคุณผมว่า ผมให้เธอพยายามยังไง แล้วเธอก็ได้กลับบ้านจริงๆ แล้วก็มีความสุขในการอยู่กับครอบครัวนะครับ ถึงจะไม่ได้ลาออกแต่ก็ได้ทำงานที่บ้านต่างจังหวัดมีความสุขมากๆเลยนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ ทีนี้จะบอกว่า how to วิธีการก็คืออย่างนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยมีบางคนนะครับที่ผมดูไพ่เนี่ยมีบางคนนะ ผมเช็คดูว่าถ้าถ้าเขาทำตามนี้แล้วเนี่ย สมมตินะครับทำตามนี้แล้วผลจะเป็นยังไง บางคนไพ่ออกมาไม่สวยขนาดนี้นะ ดูมันไม่มีความสุขขนาดนี้นะ อาจจะเป็นอีกใบชุดหนึ่งที่มันมีความทุกข์เป็นสิบดาบเป็นอะไรเป็นไพ่รู้สึกสองดาบอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกมีความยังกังวลอยู่ นั่นแสดงว่าอะไรรู้ไหม ถ้าไม่ใช่ไพ่ชุดนี้แบบนี้ขึ้นมา ถ้าไม่มีใบนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ย มีความสุขอะไรขึ้นมาแบบเนี้ย แต่เป็นสมมุติว่าเป็นไพ่อีกชุดหนึ่งนะที่มันมีความทุกข์ขึ้นมาเนี่ย นั่นก็แสดงว่าคนคนนั้นเนี่ย ไม่ได้มีความตั้งใจเต็มร้อยเต็มที่ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองชัดเจนไง ไพ่ก็เลยออกมาแล้วถึงแม้จะทำตามคำแนะนำมันก็ไม่ได้ผล เพราะว่ามันไม่ได้ตั้งใจเพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะกลับบ้านจริงๆไง อ่า ถ้าถ้าเป็นอีกคนหนึ่งนะที่มันไพ่ออกมาไม่ดีนะ นะครับ นี่คือทริคง่ายๆในการสังเกตนะครับว่า คนไหนมีความตั้งใจจริงๆที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ อย่างรายน้องเมื่อกี้เขามีความตั้งใจจริงๆในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองที่อยากกลับบ้านทำไปทำงานที่บ้านประมาณนี้นะครับ ก็เอามาฝากกันไว้นะครับ ลองไปฝึกกันดูฝึกจับสังเกตกันดูนะครับ ว่าคนที่มาปรึกษาเรามีความตั้งใจมากน้อยแค่ไหนในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่ออนาคตของตัวเอง แล้วการอ่านไพ่แต่ละครั้งเนี่ย มันก็ทำให้เราได้รู้เขาว่าเขาเป็นคนยังไง แล้วจะให้คำแนะนำอะไรยังไงกันต่อก็ว่ากันไปนะครับ ถ้าหากว่ามีอะไรที่สงสัยก็คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันจนถึงช่วงสุดท้าย ถ้าหากว่าในโอกาสต่อไปผมค้นพบอะไรดีๆเกี่ยวกับการอ่านไพ่ เคล็ดลับอะไรดีๆต่างๆเนี่ย ผมก็จะเอามาให้รับชมรับฟังกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ